ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ใน map Tower of Ball
ใช่
ยิงไทยใช่ไหม
ใช่อยู่
มี Robux แล้ว <laughs> แต่เราไปเล่นกันเลย
อืม
อุ๊ย เป็นแบบไม้ด้วยอิง
เป็นแบบไม้นะทุกคน
เราชอบแบบไม้มากเลย ทุกคนเคยเล่นกันยัง
เหมือนกันนะคะ
ถ้ายังไม่เคยเล่นขอแนะนำเลยนะ สนุกมาก
สนุกมากแต่อาจจะเป็นคือแบบยังไงเดีย
มันจะหัวร้อนนิดนึง
หัวร้อนแต่มันก็สนุกตลกตลกนะ
แล้วพอมันตกมันจะกลิ้งตุบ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 
อืม ก็คือสนุกอยู่
ปัก โอ้โหโห
โอ้โหปักแบบแรงมาก
ปัก
<laughs> เราเล่นกีตาร์กันดีคะ
เอิมตกแล้วค่ะ แต่เอิมเล่นกันไม่รู้ค่ะ เล่นไปเรื่อยๆแต่จนกว่าคลิปจะพอแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปัก
ไม่ใช่ อิงอิงอย่าพูดถึงเนคอนนะ เขาไม่รู้จัก คนดูไม่รู้จัก
ดูแล้วเราไม่พูดหรอก แล้วก็ตกนะทุกคน
เออ ไม่ตก ไม่ตก ยังไม่ตกยังไม่ตก
ตกค่ะค่ะ
ยังไม่ตก อย่าให้ อย่าให้ค้างเลย เพราะถ้าค้างมันจะไม่สนุกเลย
อืม
คือไม่ได้ตัดคลิปเลย เพราะไม่ได้ตัดคลิปมาสองสัปดาห์แล้ว ก็เลยมาทำคลิป ไม่อยากที่เกียจตัดคลิปอะค่ะ นะคะ จะมาทำคลิปแทน ไม่ ไม่อยากขี้เกียจ ชมรมคนขี้เกียจตัดคลิปนะคะ
หา
ชมรมคนขี้เกียจตัด ตัด ตัดคลิปอะไรคะ ตัดคลิป อุ้ยตกตก
เยอะล้ม
ตก ตุยเลย ตุยตัวเย่
ล้มแบบตลกมากค่ะ
อ้าว คุณอยู่นู่น คุณอยู่นู่น <laughs> อิง
แต่ไม่ต้องพูดค่ะก็ได้นะ
เออเราไม่ต้องพูดหาก็ได้ไหม
อืมตอนนี้กระแทกแรงมาก
แทกกระแทกกระแทก
แทก
โอ้ เกือบตกแล้ว
ตกนะคะทุกคน
เอา เลยไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ มันเป็นแบบที่เราชอบมาก แล้วก็เป็นแบบที่บ้ามากด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะมันเป็นแบบบ้ามากเลยค่ะ
ไปช้าๆนะคะ ใกล้ถึงพัดลมแล้วครับ ไปพัดลมแล้วมันจะเร็วแล้ว คือแบบเราจะตกแน่ๆเลย ถ้าไปพัดลมเร็วนะคะ
ใช่นะคะ แบบนี้ใครถ้าใครเล่นแบบนี้ไม่เป็นแล้วซูมเข้าคนแล้วคนที่เล่นถนัดแบบซูมเข้านะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ
โอ้ฉันซูมเข้าแล้วฉันเห็นจากกระเป๋าฉันค่ะ
<laughs> ฉันเห็นแต่เสื้อฉันค่ะ
อย่าซูมเข้าเลยดีกว่าค่ะ ไม่ดีเลย
ใช่ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะเวียนหัวเนาะ
ว้าว ตก
ตกตรงไหนล่ะคะ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
พัดลมอันที่สามอะค่ะ พัดลมอันที่สาม
อ๋อฉันยังไม่ตกค่ะก็ตกค่ะ
ไม่ต้องพูดค่ะไง
ก็ตก แล้วก็ปลิวกระเด็นมาเลย
อุ้ยอย่าแบบอะไรขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องพูดค่ะนะ
อือเมื่อกี้ปลิวกระเด็นเลย
ทุกคนขอให้ยอดเอาขอให้ยอดวิวเยอะหน่อยนะแบบทะลุแบบวิดีโอที่คลิปที่ฉลามเลยนะเพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปที่วิดีโอนะที่เป็นวิดีโอที่เราถ่ายคลิปด้วยกันยอดวิวเยอะที่สุดและขอให้มันยอดวิวเยอะกว่าคลิปนั้นให้ได้เลยเอาแบบหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งแสนไปเลยนะคะ
ใช่
ขอให้เป็นอย่างนั้นจะดีใจมากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติว่า
ไม่น่าถึง
ดูแค่แค่หนึ่งถึงสองหนึ่งหรือสองคนนะคะฉันจะแบบโหดมากเลยนะคะ
หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหรือสองคนฉันก็เป็นลมแล้ว
แต่ถ้ามากกว่าสิบนะคะก็คือจะ ดีใจขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูคลิปของเราแต่ถ้ามากกว่าร้อยนะคะมากกว่าร้อยก็คือแบบโอ๊ยขอบคุณจริงๆเลยที่ดู
แต่ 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 แต่ถ้าแต่ถ้าศูนย์นะคะ
ถ้าศูนย์ก็แบบจะโกรธล้านปีเลยค่ะจะโป้งล้านปีเลยค่ะ ต้องมีคนดูบ้างแหละ
ถ้าถ้าหนึ่งล้านนะคะ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะฉันจะซื้อขนมไปฝากทุกคนเลยนะคะ ถ้าถึงหนึ่งล้านจริงเขาจะซื้อขนมเยลลี่ไปฝากไปฝากไปฝาก เอฟ ซี เขาด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูได้เลย ไอ้ตกพอพูดแล้วตกเลยค่ะ ถ้าถึงหนึ่งล้านจริงฉันจะซื้อเยลลี่ไปฝาก เอฟ ซี จริงๆไม่ได้หรอก
แต่ถ้ามี
ขอให้ดูกันเยอะๆจะได้เยลลี่ฟรี
ถ้ามีแค่ แต่ถ้ามีหนึ่งคนนะคะ
หนึ่งคนนะคะฉันก็จะโกรธไงคะบอกไปแล้วไงคะ
ฉันตกนะคะคือ
ถ้าถึงหนึ่งหนึ่งพันนะคะฉันจะให้ฉันจะให้เอ่ม จะจะให้ฉันจะ แอดถ้าสมมติว่าถึงหนึ่งพันฉันจะแอดคนฉันจะจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็น เอฟ ซี ฉันแล้วดูคลิปฉันนะคะฉันจะแอดสามคนแรกค่ะที่ดูคลิปฉัน
คุณคะ แล้วถ้าแต่ถ้าแบบมีคนดูเป็นแบบ สิบล้านนะคะ
ฉันก็จะเป็นคนที่โด่งดังที่สุดในโลกค่ะแล้วฉันก็จะให้ตุ๊กตาฉันจะซื้อตุ๊กตาไปเลยตุ๊กตา
โอ้คนก็เติม Robux ให้เขาไง
แล้วฉันก็จะได้ตังค์ด้วยค่ะฉันก็จะเอาไปเติมเกมค่ะ
แล้วคุณก็เอามาแล้วคุณจะต้องเอา Robux ไปให้ด้วยนะ
เอาไปให้เอาไปให้ เอฟ ซี ค่ะ
แต่พูดตามตอนนี้เราก็ยังน้อยอยู่เลยนะ
จะไปอะไรขนาดนั้นเพ้อเจ้อไกลไป
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ไปพูดตามน้อยอยู่
ยังไม่อะไรขนาดนั้นหรอกแค่พูดเล่นพูดบ้าๆบอๆไปแค่นั้นโอ๊ยตกอีกแล้ว
คือตกกันนะคะ
คือแบบพูดกันห้านาทีแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ตกไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งนาทีเรามาเล่นบ้าๆกันเถอะ
ถูกแล้วค่ะ
อ่าอยากเล่นบ้าๆ
ฉันอยากเล่นที่เส้นชัยมากมันสนุกค่ะทุกคน
ปักโอ้ปักปักกระเทกกระเทกเออเออ
จะกระแทกเลยไปถึง
เส้นชัยมันจะเด้งตลกมากเลย แต่เรายังไม่ถึงเดี๋ยวให้ดูนะคะ
<laughs>
ขอให้ถึงร้อยก็ยังดีเลยถึงร้อยก็ยังดีหรือว่าถึงห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างนี้จะดีมากเลยนะคะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามีคนดูแค่หนึ่งคนนะคะ
ก็จะ add F คนที่ดูคนที่หนึ่งคนแค่นั้นนะคะ ขอบคุณคนเดียวนะคะคนอื่นที่ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรค่ะ
คนแล้วไม่มีใครดูแล้วแล้วคุณดูอยู่คนเดียวคุณจะต้องคุณจะต้องแอดตัวเองนะ
โอเคค่ะแอดตัวเองไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ยังไงพี่ยังไงอิงโคทาเชก็ต้องดูอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ คุณพูดตามสามร้อยค่ะ
โอ้ยโอ้ยถึงเส้นชัยแบบหมดเวลาค่ะ
ฮะ
ถึงเส้นชัยแบบหมดเวลาค่ะ ถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันก็ยังไม่ถึงเลยอือ
อ้าว อยากขึ้น
Nami จบโลโบการแข่งขัน
สร้างแผนที่ อีกตาเดียว
อุ้ย
ทุกคนอีกอีกอีกสี่นาทีจะจบคลิปนะคะอีกสี่นาที
ค่ะเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป
คือแบบเราอืมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลย
กลัวทุกคน
อันนี้แบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สองแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่ง
พอแล้ว พอแล้วค่ะฉันถ่ายวิดีโอได้แค่นี้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
มันหมดแล้วค่ะ
ทำไมเวลาหมดเหรอ
ใช่
วิวโอเคสำหรับทุกคนนะคะแล้วก็จะ มาพอคันแค่นี้นะคะพี่อิงหมดเวลาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะกดไลค์กดติดตามขอให้คนดูเยอะๆนะคะจะซีรีส์ไปแจกเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
เราไม่ลง YouTube นะ